กรมชลประทาน คิดงานต่อ ก่องานใหม่ ใส่ใจแหล่งน้ำ เพิ่มคุณภาพความสมดุล บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรม พร้อมดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำ สายด่วนกรมชลประทาน โทร หนึ่งสี่หกศูนย์ กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย
การถือครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน มันไม่ใช่แค่การมีที่ดิน แต่เป็นการสร้างโอกาสสู่อนาคตที่มั่นคง วันนี้การถือครองโฉนดเพื่อการเกษตร ยังมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างและมากกว่า สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วยเพิ่มวงเงินสินเชื่อได้สูงถึงร้อยละแปดสิบของมูลค่าที่ดิน ในขณะที่ สปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้ได้เพียงร้อยละหกสิบโฉนดเพื่อการเกษตรยังสามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ยืม ในการพัฒนาพื้นที่ประกอบอาชีพที่มั่นคง นอกจากนี้ เอ็ม โอ ยู ฉบับใหม่ยังส่งเสริมการพัฒนาที่ดิน และการใช้เทคโนโลยีการเกษตร เพิ่มมูลค่าที่ดิน และผลผลิต โฉนดเพื่อการเกษตร เปลี่ยนมุมมองที่ดินของคุณ ให้กลายเป็นทรัพย์สินมีค่า เพิ่มโอกาส สร้างรายได้ และยกระดับคุณภาพชีวิต โอกาสใหม่ของเกษตรกรไทย เริ่มต้นที่โฉนดเพื่อการเกษตร
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายนะครับผมแต่ว่าไม่ท้ายสุดครับเพราะว่าช่วงนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับช่วงวิถียั่งยืนซึ่งเป็นการทำการเกษตรวิถีพอเพียงนั่นเองจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมเลยครับ
ในอดีต เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวของตนเอง โดยไม่มีการเปลี่ยนพันธุ์ หรือใช้เมล็ดพันธุ์ด้อยคุณภาพในการเพาะปลูก ทำให้การเจริญเติบโตของต้นข้าวไม่ดี ต้นข้าวอ่อนแอ เกิดโรคแมลง ส่งผลให้ผลผลิตข้าวลดลง การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี จึงเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ดังนั้นหากพันธุ์ข้าวมีคุณภาพ ให้ผลผลิตสูง ตรงกับความต้องการของตลาดถือเป็นการลดต้นทุนการผลิตข้าวได้เป็นอย่างดี
เรารวมกลุ่มกันเกษตรกรเนี่ยเขาจะมาสมัครด้วยความสมัครใจ ซึ่งเราก็จะมีคณะกรรมการในการไปตรวจสอบ สมาชิกไปตรวจสอบแปลงนาว่าสมาชิกมีตัวตนจริงไหมมีพื้นที่อยู่ตรงไหนมีความเหมาะสมไหมเป็นการคัดเลือกเกษตรกรและคัดเลือกพื้นที่ หลังจากนั้นเราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของการที่จะ พัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตทำยังไงที่เราจะลดต้นทุนในการผลิตข้าว นะครับทำยังไงที่จะทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการตรวจรับรองมาตรฐานแปลงการผลิต
สำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์ส่งเสริมการผลิตเมล็ดพันธุ์ชุมชนตำบลผักไหมนี้นะคะสำหรับกรมการข้าวเองหรือว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษนะคะก็เข้ามาดูแลกลุ่มพี่น้องสมาชิกนะคะในเรื่องของการตรวจรับรองมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่า จี เอ พี สี่ นะคะก็เป็นทั้งพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำเอกสารในระบบควบคุมภายในแล้วก็เรื่องของการตรวจประเมินแปลงด้วยค่ะก็จะดูแลพี่น้องสมาชิกตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์ที่เขาเอามาจัดทำแปลงนะคะแล้วก็การดูแลรักษาแปลงการตัดตรวจตัดพันธุ์ปนตลอดจนเรื่องของการ ตรวจสอบคุณภาพในห้องปฏิบัติการแล้วก็จนในเรื่องของการขายคืนเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์นะคะ
ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวได้ส่งเจ้าหน้าที่มาสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้กับสมาชิกเราเนาะก็คือเป็นเขาเรียกเป็นโรงเรียนเกษตรกรเรียนรู้ไปด้วยปฏิบัติไปด้วยลักษณะนั้นนะครับก็ทำให้เราได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่จะทำให้มีการทำข้าวให้มีคุณภาพดีขึ้นนะครับก็หลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการหรือร่วมทำกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวก็ส่งผลให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีความรู้และก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการผลิตเม็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพทำให้เกษตรกรเราเขาเรียกว่าได้ขายข้าวที่มีราคาเพิ่มมากขึ้นก็ส่งผลให้เกษตรกรเรามีมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับผม
กลุ่มนี้นะคะนอกจากผลิตเมล็ดพันธุ์ในนามของกลุ่มเองเขายังเป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษด้วยนะคะอย่างในฤดูที่ผ่านมาค่ะเขาสามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์คืนให้กับศูนย์ได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ตันค่ะก็ไปคิดเป็นมูลค่า สองล้านหกแสน กว่าบาทค่ะ ซึ่งก็ถือว่าทำให้รายได้ต่อครัวเรือนของเขาเพิ่มขึ้นสมาชิกก็สามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่มได้ต่อไปค่ะ
กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศรีสะเกษนะคะ เป็นการผลิตพันธุ์ข้าวในมาตรฐานของ จี พี สี่ ค่ะ ซึ่งการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสำคัญนะคะที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรลดต้นทุนการผลิต แล้วก็เพิ่มมูลค่าข้าวนะคะ เพิ่มทำให้ข้าวเนี่ยมีคุณภาพดีนะคะเป็นที่ต้องการของตลาดสำหรับกลุ่มผักไหมนะคะเขาก็เป็นกลุ่มที่ ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะที่จะผลิตให้กับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะแล้วก็ให้กับชุมชนใกล้เคียงนะคะได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี ก็ถือว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะของการลดต้นทุนการผลิตข้าวทำให้เกษตรกรมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้นสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับเกษตรกรนะคะ
ถือเป็นการสร้างเครือข่ายการผลิตและการตลาด สร้างกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันในการแก้ปัญหาของชุมชน โดยเน้นการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ให้กับพี่น้องชาวนาในชุมชน ตามนโยบายที่มุ่งเน้นให้เกษตรกรตำบลผักไหม อยู่ดีกินดี มีรายได้เพิ่มขึ้น สร้างความเข้มแข็ง และความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทำให้คุณภาพชีวิตของชาวนาดีขึ้น
นี่คือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมวันนี้นะครับ ผมเป็นยังไงกันบ้างเรื่องราวของภาคการเกษตร ต้องบอกว่านี่คือเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีอะไรน่าสนใจอีกนะครับผม แต่ว่าวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่ได้เลยกับรายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ว ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง วันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม สวัสดีครับ